ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www
mokose.com www.mokose.com
โทร 0846132424
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับตุ๊กสรันพัฒน์ในรายการ PRvariety เช่นเคยนะคะคุณผู้ชมคะเคยมีคนบอกว่าตุ๊กเนี่ยถ้าไปเสริมจมูกอีกนิดตัดเหงือกอีกหน่อยแล้วก็ เหลากรามอีกนิดนี่คือจะสวยมากเลยแต่เอ๊ะคุณผู้ชมคิดเหมือนกันหรือเปล่าคะแล้วถ้าตุ๊กทำศัลยกรรมหน้าตุ๊กจะสวยเหมือนแบบชมพู่เหมือนอ้ำเจนนี่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะเอ๊ะขอตัวไปจินตนาการหน้าตัวเองหลังทำศัลยกรรมก่อนนะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูดาราตัวจริงเนี่ยเขาไปงานเรื่อยๆเชิดๆกันก่อนดีกว่าค่ะ
เป็นหม่อมหลวงครับหม่อมหลวงก็หม่อมหลวงพิสุทธิ์แล้ว ก็เป็นเหมือนคนที่ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแล้วก็เป็นผู้ชาย ที่เข้าใจโลกเยอะ คอยดูแล คอยช่วยเหลือแล้วก็คอย เป็นกำลังใจให้กะหลัดนะฮะแล้วก็เหมือนกับ ค่อนข้างจะเป็นสุภาพบุรุษ เลยในเรื่องนี้
เรื่องนี้มีความท้าทายแล้วก็ยากง่ายจากละครเรื่องอื่นที่เราเล่นยังไงบ้าง
มันยากตรงที่ว่าเราจะเปลี่ยนยังไงให้ ไม่เหมือนปวรรุจนะครับเพราะว่าหม่อมราชวงศ์กับหม่อมหลวงมันก็ ค่อนข้างจะใกล้ๆกันนิดนึงแต่ว่า มันเป็นยุคปัจจุบันซึ่งเราก็อาจจะ ต้องทำการบ้านนิดนึงว่าเราจะ แตกต่างกับปวรรุจยังไงเท่านั้นนะที่ยากนะครับ
เล่นคู่กับจุ๋ยแล้วก็พี่พลอยด้วยเป็นไงบ้างคะประกบสองสาว
ก็เกรงนะผมค่อนข้างจะแบบคิดมากเหมือนกันกับที่ต้องมาเจอกับจุ๋ยกับพลอย แล้วก็ยังเจอ พี่ตั๊กมยุราอีกเจอพี่หนุ่มสันติสุขอีกอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็แบบเจอแต่นักแสดงมืออาชีพแล้วเราก็กลัวที่จะไม่ดีกลัวที่จะ ไม่ถึงเขาอะไรเงี้ยก็ ค่อนข้างจะหนักใจเหมือนกัน
ต้องทำการบ้าน
ต้องทำการบ้านหนักเหมือนกันก็พยายามตีความบทแล้วก็ หา character ที่ชัดเจนกับตัว ละครของผมนะครับ
เป็นการร่วมงานกับพี่แอนด้วย
ใช่ครับเป็นการผู้จัดเป็นพี่แอน ทองประสม ก็เคยร่วมงานกันมาแล้วจากเกมร้ายเกมรักแต่ว่าตอนนั้นพี่แอนเขาเป็นผู้ช่วยเป็นผู้จัดร่วมกับ พี่ดานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเคยร่วมงานกันมาแล้วก็ไม่ค่อยเกรงกับพี่แอนเท่าไหร่
ครับ กลัวกระแสวิพากษ์วิจารณ์กับเวอร์ชันเก่าไหมครับโป๊ป
มันไม่กลัวหรอกครับยังไงก็ต้องมีไม่ว่าจะ มีวิจารณ์ดีหรือไม่ดีมันก็ต้องยอมรับนะครับเพราะว่า มันเป็นมุมมองของคนเราที่แบบจะสื่อออกมาบอกออกมาว่าตัวเองรู้สึกยังไงเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ให้โป๊ปฝากถึงละครสามีตีตรานะครับพระเอกเต็มตัว
ครับก็ฝากด้วยนะครับสามีตีตรานะครับก็เป็น ละครที่ ครบรสนะครับทั้งรักดราม่า แย่งชิงแบบเชือดเฉือนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทั้งพลอยทั้งจุ๋ยก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสามีตีตราครับ แซ่บมากครับผมผู้หญิงสองคนแย่งผู้ชาย ดีๆหนึ่งคนครับ ในเรื่องใน
ในเรื่องดียังไงคะพี่โป๊ปคะ
เรื่องก็เป็นเหมือนสุภาพบุรุษเป็นคนดีคอยดูแลนางเอกคอยเป็นผู้ชายอบอุ่นอะไรอย่างนี้ครับ ทำซัพพลอยแบบติดเลยหลงเลย
เฮ้ยตัวจริงเขาเป็นคนดีนะถามว่าสงกรานต์นี้ไปไหนโปบอกว่าโปจะไปปฏิบัติธรรมกับคุณแม่ จริงๆเป็นคนดีเหมือนกัน
โป๊ปครับหนักใจไหมครับต้องมาประกบสองสาวซุปตาเลยอะไรอย่างนี้
หนักใจครับเพราะว่าสองคนสวยมากครับก็เราจะหนักใจเพราะเดี๋ยวเรา กลัวดีไม่เท่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกทั้งสามคนเลยพลอยรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะก็พอรู้สึกดีใจนะคะก็ขอต้อนรับจุ๋ยเข้ามาสู่ช่อง 3จับมือจับมือ
ถ่ายทอดวิชา จุ๋ยค่ะรุ่น เปิดบ้านอย่างนี้เป็นไงบ้าง ดีใจค่ะ คือเข้ามารู้สึกอบอุ่นเลยรู้สึกว่าทำงานสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนทุกคนก็สนุกสนานเฮฮาแล้วก็เหมือนพร้อมที่จะรับมือกับบทที่มันยากแล้วมันหนักแล้วมันดีมาก
เรื่องนี้พี่จุ๋ยเหมือนต้องแบบร้ายเงียบ
คือมันร้ายลึกอะค่ะแบบแล้วตอนแรกๆเนี่ยมันไม่ได้ ร้ายมากมันคือแบบอารมณ์เป็นคนเศร้าหมองด้วยซ้ำคือเป็นคนที่มีอะไรในใจถูกเก็บไว้จากตัวตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันต้องเล่นหลายมุมพี่แอนบอกว่าอยากให้ตัวนี้มีพัฒนาการมากๆคือมันต้องเล่นแบบทั้งโทรมทั้งท้องเดี๋ยวสวยกลางสวยมากสวยยั่วอะไรเต็มไปหมด มันเยอะมากแบบ
ใช่ของจุ๋ยเขาจะมีแบบหลากหลายมิติไงเขาจะมีหลากหลายมิติมากคือไม่ใช่แบบไร้สาระเขาเป็นคนแบบแยบยลอ่ะ แยบยลมาก
คือเรื่องนี้ต้องฟาดฟันกันเลยใช่ไหมคะ
ก็ต้องฟาดอะค่ะเขาแย่งคนรักของเราแล้วเราเป็นคนแบบเขาเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมาแล้วก็เขาเป็นคนที่แบบจริงใจอย่างเงี้ยถ้าใครแย่งของเขาเขาก็สู้ตาย ค่ะ
อารมณ์ใช่ค่ะเหมือนแบบเป็นคนมีแผนการอะไรเงี้ยแล้วก็พอแบบเรารู้สึกเกลียดแล้วเนี่ยเราอยากจะทำให้เขาแบบพินาศล่มจมทั้งครอบครัวและคนรอบข้างคือมันเหมือนแบบมันไม่ใช่ร้ายกับเขาคนเดียวแต่มันร้ายกับทุกคนที่อยู่แวดล้อมตัวเขาอะไรเงี้ย
อืม อืม
ร้ายสุดในการแสดงที่เรา
คือเรื่องนี้ยากที่สุดเท่าที่เคยเข้าวงการมาประมาณ2 ปีที่เข้าวงการมา <laughs> ร้าย
อืม
หนูยากที่สุดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยค่ะรู้สึกกังวลเหมือนกัน
พี่โป๊ปให้พี่โป๊ปฝาก
อ่ะ
ฝากเหรอครับก็ฝากละครเรื่องสามีตีตราด้วยกันนะครับก็ยังไงก็ทุกคนก็ดูแล้วน่าจะแสดงออกมาได้แบบสุดยอดทุกคน
อืม เออ
ทั้งพลอยจุ๋ยแล้วก็มีรุ่
อืม
<chuckles>
นใหญ่ครับมีพี่ตั๊กมยุรามี
อืม
พี่หนุ่มสันติสุขอะไรอย่างเงี้ยครับก็เยอะมากเลยครับก็ฝากติดตามด้วยครับผมสามีตีตราครับ
อืม เหมือนมีสามีเนี่ยก่อนหน้านี้มา3 คน แล้วก็แต่ละคนเนี่ยรักกะหลัดด้วยความที่กะหลัดรวยแค่นั้นเองกะหลัดก็เลยว่าอ๋อ ถ้ารักฉันเพราะแค่รวยฉันก็เอาเงินฟาดเธอแล้วที่สำคัญคือผู้ชายก็แบบนอกใจตลอดคือมันไม่แปลกหรอกคะผู้หญิงที่โดนอะไรอย่างเงี้ยเยอะเขาก็ต้องแข็งแกร่งเขาก็ต้องสู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กะหลัดนี่คือเขาจะแบบโดนเพื่อนรักเนี่ยหักเหลี่ยมโหด ในคืนที่ anniversary เราแล้วก็สามีตายเนี่ย สามีเราตายเพราะว่าไปนอนกับผู้หญิงอีกคนนึงแล้วเราก็เสียใจบอกว่าอย่าตายนะอย่าตายนะแต่พอไปถึงเนี่ยก็โดนฟาดฟันด้วยแม่ผู้หญิงนู่นนี่นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือดันมารู้อีกว่าเพื่อนเราเนี่ยดันท้องกับสามีเรา มันก็ต้องสู้กันสักตั้งหนึ่งอะเพราะว่า
รับบทหนักเลยซีนอารมณ์ทั้งนั้น
ใช่คือเขาเป็นคนแบบสู้คนไงคือเอาถ้าโดนแย่งสามีเราก็สู้นึกออกไหมแต่ว่าคือกระหลัดเขาเป็นคนแบบ สู้ยิบตาก็พี่แอนบอกว่าให้เล่นพลอย-เฌอมาลย์แล้วก็ ร้ายกับพลอยเนี่ยอ๋อความร้ายมากกว่าพลอย20 เท่า ใครว่ามันก็แบบตรงไปตรงมาค่ะแบบปากกับใจตรงกันแล้วเราก็สู้อย่างเงี้ยเรารักของเราอ่ะถ้าเราโดนจะแย่งคนแล้วเราก็สู้อ่ะเราก็ด่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้จริงๆอะคุณผู้ชมทำแล้วก็คงไม่สวยกว่าเดิมสักเท่าไหร่หรอกเนาะแต่ว่าถึงจะไม่สวยนะก็ยังดีนะที่มีคนเคยชมว่าตุ๊กเนี่ยทำงานเก่งเห็นไหมแค่นี้ก็ได้เห็นคุณค่าในตัวเองแล้วล่ะค่ะ คนเรานะคะควรใส่ใจทุกอย่างแต่ว่าไม่ควรเผลอเอาทุกอย่างมาใส่ใจไม่งั้นเดี๋ยวป่วยเป็นโรคประสาทกันพอดีแค่ตั้งใจทำงานแล้วก็ทำความดีต่อไปก็พอแล้วล่ะค่ะสุดท้ายนี้ค่ะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างครีมบำรุงผิวหน้าโมโกเซ่นะช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะคะสนใจสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0846132424 ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของตุ๊กแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว